สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนพเก้าเลขเด็ดพารวยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเรามาตามกันต่อที่สูตรปักหลักสิบนะคะวันนี้ผลรางวัลนะคะก็ออกมาแล้วก็ได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเป็นเลขตองนะคะหนึ่ง สามตัวเลยค่ะสำหรับสูตรที่เราได้คำนวณแล้วก็เราได้ลงคลิปไว้ให้แล้วนะคะก็มันจะชนอยู่ที่เลขแปด หนึ่ง ศูนย์ปรากฏว่าเลขหนึ่งนะคะก็เข้าไปที่หลักสิบตรงหลักเลยนะคะต่อมานะคะจะใช้หลักการคำนวณเหมือนเหมือนกันทุกงวดนะคะซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรปักหลักสิบเป็นสูตรเก่านะคะ เรามาเริ่มการคำนวณกันเลยนะคะหนึ่งบวกแปดได้เก้า หนึ่งบวกห้าได้หก หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่นะคะสูตรที่หนึ่งได้เด่นเก้า หก สอง หนึ่ง สี่ ต่อมาสูตรที่สองค่ะหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง หนึ่งบวกเก้าได้ได้สิบนะคะใช้หลักหน่วยตัวเดียวก็คือศูนย์ หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม หนึ่งบวกเจ็ดได้แปดนะคะสูตรที่สองได้เด่นสอง ศูนย์ หนึ่ง สาม แปด ทีนี้นะคะ เราจะนำทั้งสองสูตรนี้มาเทียบชนกันนะคะจะสังเกตว่ามันจะชนอยู่ที่เลขสอง เลขหนึ่ง ดังนั้นสูตรปักหลักสิบนะคะก็จะชนกันที่เลขสองกับเลขหนึ่งนะคะซึ่งเป็นเลขเด่นค่ะ สำหรับตัวเลขก็เป็นการคำนวณค่าทางสถิติเพื่อหาความเป็นไปได้และเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเราจะลงฮานอยให้ทุกๆวันนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะก็จะเป็นสูตรปักหลักหน่วยซึ่งปักหลักหน่วยก็เข้าเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราติดตามชมกันเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ